บาลีไวยากรณ์ 1 บาลีไวยากรณ์นี้แบ่งออกเป็น 4 ภาค คือ อักขรวิธี 1 วจีวิภาค 1 วากยสัมพันธ์ 1 ฉันทลักษณะ 1 1 อักขรวิธีว่าด้วยอักษรจัดเป็น 2 คือ สมัญญาภิธานแสดงชื่ออักษรที่เป็นสระและพยัญชนะพร้อมทั้งฐานกร 1 สนธิต่ออักษรที่อยู่ในคำอื่นให้เนื่องเป็นอันเดียวกัน 1 2 วจีวิภาคแบ่งคำพูดออกเป็น 6 ส่วน คือนาม 1 อัพยยศัพท์ 1 สมาส 1 ตัทธิ 1 อาขยาต 1 กิจ 1 3 วากยสัมพันธ์ว่าด้วยการกและประพันธ์ผูกคำพูดที่แบ่งไว้ในวจีวิภาคให้เข้าเป็นประโยคอันเดียวกัน 4 ฉันทลักษณะแสดงวิธีแต่งฉันท์คือคาถาที่เป็นวรรณพฤติและมาตราพฤติ อักขรวิธีภาคที่ 1 สมัญญาภิธาน 2 เนื้อความของถ้อยคำทั้งปวงต้องหมายรู้กันด้วยอักขระ คำว่าอักขระจัดเป็น 2 อย่าง คือเป็นเสียงอย่างหนึ่ง เป็นตัวหนังสืออย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นเสียงก็ดีตัวหนังสือก็ดีชื่อว่าอักขระ คำว่าอักขระแปลว่าไม่รู้จักสิ้นอย่างหนึ่ง ไม่เป็นของแข็งอย่างหนึ่ง 3 อักขระที่ใช้ในบาลีภาษานั้นมี 41 ตัว คือ อะ อา อิ อี อุ อู เอ โอ 8 ตัวนี้ชื่อสระ กะ ขะ คะ คะ งะ จะ ฉะ ชะ ชะ ยะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ตะ ถะ ทะ ทะ นะ ปะ ผะ พะ พะ มะ ยะ ระ ละ วะ สะ หะ ละ อัง 33 ตัวนี้ชื่อพยัญชนะ สระ 4 ในอักขระ 41 ตัวนั้น อักขระเบื้องต้น 8 ตัว ตั้งแต่อะจนถึงโอ ชื่อว่าสระออกเสียงได้ตามลำพังตนเองและทำพยัญชนะให้ออกเสียงได้ สระ 8 ตัวนี้ชื่อว่านิสัย เพราะเป็นที่อาศัยของพยัญชนะ บรรดาพยัญชนะต้องอาศัยสระจึงออกเสียงได้ 5 สระมีมาตราเบา 3 ตัว คืออะ อิ อุ ชื่อว่ารัสสะ มีเสียงสั้นเหมือนคำว่าอติครุเป็นต้น สระอีก 5 ตัวอื่นจากสระรัสสะ 3 ตัว คือ อา อี อู เอ โอ ชื่อว่าทีฆะ มีเสียงยาวเหมือนคำว่าภาคีวทูเสโข เป็นต้น แต่เอโอ ที่มีพยัญชนะสังโยค คือซ้อนกันอยู่เบื้องหลังท่านกล่าวว่าเป็นรัสสะ เหมือนคำว่าเสยโยโสถิ เป็นต้น 6 สระที่เป็นทีฆะล้วนและสระที่เป็นรัสสะมีพยัญชนะสังโยคและนิคหิตอยู่เบื้องหลัง ชื่อว่าครุมีเสียงหนัก เหมือนคำว่าภูปาโลเอสีมนุสินโทโกเสยังเป็นต้น สระที่เป็นรัสสะล้วน ไม่มีพยัญชนะสังโยคหรือนิคหิตอยู่เบื้องหลังชื่อว่าละหุมีเสียงเบาเหมือนคำว่าปฏิมุนิเป็นต้น 7 สระนั้นจัดเป็นคู่ได้ 3 คู่คืออะอาเรียกว่าอะวันโนอิอีเรียกว่าอิวันโนอุอูเรียกว่าอุวันโน เอโอสองตัวนี้เป็นสังยุตตสระคือประกอบเสียงสระสองตัวเป็นเสียงเดียวกันคืออะกับอิผสมกันเป็นเออะกับอุผสมกันเป็นโอเพราะฉะนั้นสระสองตัวนี้จึงเกิดในสองฐานพยัญชนะ8อักขระที่เหลือจากสระ33ตัวมีกะเป็นต้นมีนิขิตเป็นที่สุดชื่อพยัญชนะคำว่าพยัญชนะนั้นแปลว่าทำเนื้อความให้ปรากฏพยัญชนะทั้ง33ตัวนี้ชื่อว่านิสิตเพราะต้องอาศัยสระจึงออกเสียงได้9พยัญชนะ33ตัวนี้จัดเป็นสองพวกคือวรรคหนึ่งอวรรคหนึ่ง วรรคจัดเป็น5ดังนี้กะขะคะคะงะ5ตัวนี้เรียกว่ากะวรรคจะฉะชะชะยะ5ตัวนี้เรียกว่าจะวรรคตะถะทะทะนะ5ตัวนี้เรียกว่าตะวรรคตะถะทะทะนะ5ตัวนี้เรียกว่าตะวรรคปะผะพะพะมะ5ตัวนี้เรียกว่าปะวรรคพยัญชนะ25ตัวนี้เป็นพวกพวกกันตามฐานกรที่เกิดจึงชื่อว่าวรรคพยัญชนะ8ตัวนี้คือยะระละวะสะหะละอังเรียกว่าอวรรคเพราะไม่เป็นพวกเป็นหมู่กันตามฐานกรที่เกิด10พยัญชนะคืออังเรียกว่านิคหิตตามศาสนาโวหารเรียกว่าอนุสารตามคัมภีร์ศัพทศาสตร์นิคหิตแปลว่ากฎสระหรือกรคืออวัยวะที่ทำเสียงอนุสารแปลว่าไปตามสระคือพยัญชนะตัวนี้ต้องไปตามหลังสระคืออะอิอุเสมอเหมือนคำว่าอหังเสตุงอากาสิงเป็นต้น ฐานกรของอักขระ11ฐานคือที่ตั้งที่เกิดของอักขระมี6คือกันโถคอตาลุเพดานมุทธาศีรษะก็ว่าปุ่มเหงือกก็ว่าทันโตฟันโอโถริมฝีปากนาสิกาจมูกอักขระบางเหล่าเกิดในฐานเดียวบางเหล่าเกิดในสองฐานอักขระที่เกิดในฐานเดียวอะอากะขะคะคะงะหะ8ตัวนี้เกิดในคอเรียกว่ากันทชาอิอีจะชะชะชะยะยะ8ตัวนี้เกิดที่เพดานเรียกว่าตาลุชาตะถะทะทะนะระละ7ตัวนี้เกิดในศีรษะก็ว่าที่ปุ่มเหงือกก็ว่าเรียกว่ามุทชาตะถะทะทะนะละสะ7ตัวนี้เกิดที่ฟันเรียกว่าทันตชาอุอูปะภะพะพะมะ7ตัวนี้เกิดที่ริมฝีปากเรียกว่าโอทชา นิกหิตเกิดในจมูกเรียกว่านาสิกัตฐานชาอักขระที่เกิดในสองฐานเอเกิดในสองฐานคือคอและเพดานเรียกว่ากันทตาลุโช โอเกิดในสองฐานคือคอและริมฝีปากเรียกว่ากันโททโชพยัญชนะที่สุดวรรค5ตัว งะ ยะ นะ นะ มะ เกิดในสองฐานคือ ตามฐานของตนของตนและจมูกเรียกว่าสกัฏฐานะ นาสิกัฏฐานะชา ว่าเกิดในสองฐานคือฟันและริมฝีปากเรียกว่าทันโตทะโช หะที่ประกอบด้วยพยัญชนะ8ตัวคือยะ นะนะ มะยะ ละวะละท่านกล่าวว่าเกิดแต่อกเรียกว่าอุรชาที่ไม่ได้ประกอบด้วยพยัญชนะเหล่านี้เกิดในคอตามฐานเดิมของตนเรียกว่ากันทชา12กรคือที่ทำอักขระมี4คือชิวหามัชชังท่ามกลางลิ้น1ชิวโหปักคังถัดปลายลิ้นเข้ามา1ชิวหักคังปลายลิ้น1สกัดฐานังฐานของตน1ท่ามกลางลิ้นเป็นกรของอักขระที่เป็นตาลุชะถัดปลายลิ้นเข้ามาเป็นกรของอักขระที่เป็นมุทชะปลายลิ้นเป็นกรของอักขระที่เป็นทันตาชะฐานของตนเป็นกรของอักขระที่เหลือจากนี้เสียงอักขระ13สระสั้นมาตราเดียวสระยาว2มาตราสระที่มีพยัญชนะสังโยคอยู่เบื้องหลัง3มาตราพยัญชนะทั้งปวงกึ่งมาตราโคสะอโคสะสิถินธนิตพยัญชนะที่มีเสียงก้องเรียกว่าโคสะพยัญชนะที่มีเสียงไม่ก้องเรียกว่าอโคสะพยัญชนะที่3ที่4ที่5ในวรรคทั้ง5คือคะคะงะชะชะยะทะทะนะทะทะนะพะพะมะและยะระละวะหะละ21ตัวนี้เป็นโคสะ พยัญชนะที่1ที่2ในวรรคทั้ง5คือกะขะจะชะตะทะตะทะปะภะและสะ11ตัวนี้เป็นอโคสะนิกหิตอังนักปราชญ์ผู้รู้ศัพทศาสตร์ประสงค์เป็นโคสะส่วนนักปราชญ์ฝ่ายศาสนาประสงค์เป็นโคสะโคสะวิมุตติคือพ้นจากโคสะและอโคสะ14พยัญชนะวรรคที่เป็นโคสะและอโคสะแบ่งเป็น2ตามเสียงหย่อนและเสียงหนักพยัญชนะที่ถูกฐานของตนหย่อนหย่อนชื่อสิถินพยัญชนะที่ถูกฐานของตนหนักบรรลือเสียงดังชื่อธนิตพยัญชนะที่1และที่3ในวรรคทั้ง5คือกะคะจะชะตะทะตะทะปะภะเป็นสิถินพยัญชนะที่2และที่4ในวรรคทั้ง5คือขะคะชะชะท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 ะปะภะเป็นธนิต15เมื่อผู้ศึกษากำหนดจำโคสะอโคสะสิถินธนิตได้แล้วพึงรู้เสียงดังนี้สิถินอโคสะได้แก่พยัญชนะที่1ในวรรคทั้ง5คือกะจะตะตะปะมีเสียงเบากว่าทุกพยัญชนะ ธนิตอโคสะได้แก่พยัญชนะที่2ในวรรคทั้ง5คือขะชะทะทะภะมีเสียงหนักกว่าสิถินอโคสะสิถินโคสะได้แก่พยัญชนะที่3และที่5ในวรรคทั้ง5คือคะงะชะยะทะนะทะนะภะมะมีเสียงดังกว่าธนิตอโคสะธนิตโคสะได้แก่พยัญชนะที่4ในวรรคทั้ง5คือคะชะทะทะภะมีเสียงดังก้องกว่าสิถินโคสะเป็นชั้นๆ 16 พยัญชนะสังโยคคือลักษณะที่จะประกอบพยัญชนะซ้อนกันมีหลักดังนี้ พยัญชนะวรรคพยัญชนะที่หนึ่งซ้อนหน้าพยัญชนะที่หนึ่งและที่สองในวรรคของตนได้ พยัญชนะที่สามซ้อนหน้าพยัญชนะที่สามและที่สี่ในวรรคของตนได้ พยัญชนะที่ห้าสุดวรรคซ้อนหน้าพยัญชนะในวรรคของตนได้ทั้งห้าตัวยกเสียแต่ตัวงะ ซึ่งเป็นตัวสะกดอย่างเดียวมิได้มีสำเนียงในภาษาบาลีซ้อนหน้าตัวเองไม่ได้ พยัญชนะอวรรคพยัญชนะสามตัวคือยะละสะซ้อนหน้าตัวเองได้เช่นเสยโยอโสเป็นต้น พยัญชนะสี่ตัวคือยะระละวะถ้าอยู่หลังพยัญชนะตัวอื่นจะออกเสียงผสมกับพยัญชนะตัวหน้าเช่นคารยหังชิวหาเป็นต้นสะเมื่อใช้เป็นตัวสะกดมีสำเนียงเป็นอุสุมะคือมีลมออกจากไรฟันหน่อยหนึ่งเช่นปุริสัสสมาเป็นต้นหะถ้าอยู่หน้าพยัญชนะอื่นก็ทำให้สระที่อยู่ข้างหน้าตนออกเสียงมีลมมากขึ้นเช่นพรหมะเป็นต้นถ้าอยู่หลังพยัญชนะแปดตัวคือยะนานะมายะละวะละก็มีเสียงผสมกับพยัญชนะนั้นเช่นปันโหคารยหังเป็นต้นจบสมัญญาภิธาน